ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ข้าเอาชนะทุกประเทศที่คิดต่อต้านเรา ข้านายพลผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยปกครองโรม และประชาชน และวันนี้ พวกเจ้าได้รับเกียรติ ใช่ เกียรติที่พวกเจ้าจะได้เป็นพยาน ที่ข้าได้สังหารผู้ที่คิดต่อต้านข้า เหล่านักรบที่เคยยิ่งใหญ่ ในตอนนี้พวกมันได้ตายต่อหน้าเจ้า ข้าได้สังหารพวกมัน พวกผู้นำเจ้า เพื่อช่วยชีวิตของพวกเจ้า
อาเกโล ข้าเป็นกังวลมากกว่าที่ข้าคิดซะอีก
เพราะเหตุใดฝ่าบาท
เจ้าสาวร้ายนั่น ต่อสู้เหมือนสิงโต ดูแข็งแกร่งจะน่าตกใจ
ไม่มีอะไรต้องกลัวฝ่าบาท
ต้องกลัวสิ เจ้าตัวน้อยโง่เขลา อาจทำให้ข้าสูญเสียเงินถ้ามันชนะ
งั้นข้าจะลดอัตราการต่อรองเดิมพัน เพื่อเป็นการช่วยชีวิตตัวน้อยของท่าน
ข้าขอเดิมพันด้วยเกียรติของข้า ผู้ช่วยชีวิตพวกท่าน ด้วยเทพของเจ้า เจ้าบอกว่าเจ้าจะปกป้องกรุงโรม แล้วใครจะปกป้องเจ้า จากข้า ให้เสียงภาษาไทยโดย WDTN Studio